สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาต้มน้ำเก๊กฮวยนะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าต้มน้ำเก๊กฮวยให้อร่อยนะคะ ต้องใส่ พุทราจีน แล้วก็หล่อฮังก้วยด้วยนะคะ หล่อฮังก้วยเป็นสมุนไพรของจีนนะนะคะ แต่ว่าแหม่มไม่มีทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าแหม่มมาต้มธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันก็มีวิธีนะคะ ที่ต้มให้ไม่ขมไม่ฝาดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ก็ ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไป ดอกเก๊กฮวยแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนนะคะ คนคนไป อันนี้ต้มครั้งแรกคือเป็นการล้าง ล้างความขมของเขานะคะ ค่ะ ต้มไม่นานนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องให้ถึงนาทีนะคะ แป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็จะเอาออกไปกรองค่ะ แล้วมาต้มใหม่ค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาออกไปกรองเลยแยกทิ้งไปนะคะ ไม่เอานะคะ เพราะว่าว่ามันขม ก็ใส่น้ำอันใหม่นะคะ เอ่อ สองพันสองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ ตั้งให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ดอกเก๊กฮวยที่เรา ล้างความขมเมื่อกี้ไปนะคะ เก๊กฮวยนะคะ สามสิบ กรัม พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ดอกเก๊กฮวยไปต้มนะคะ ไม่ต้องให้ถึงนาทีดีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดไฟแล้ว แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ค่ะ แหม่มปิด แหม่มปิดไฟละ เดี๋ยวแหม่มจะปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ สิบ นาที ปิดไฟแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ นี่แหม่มก็กรอง กรองเอาดอกเก๊กฮวยออกแล้วนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนที่เขาทำขายนะคะ หรือว่ากินความหวานที่เท่าๆกันนี่ก็คือว่า เอามาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ให้ได้ความหวานตามชอบ แต่ว่าของแหม่มกับพี่แว่นนี่กินความหวานไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแหม่มจะ ทำน้ำเชื่อมแยกนะคะ เวลากินก็ผสมเอา ถ้าน้ำเชื่อมนะคะ สูตรก็คือ น้ำตาลหนึ่งถ้วยต่อน้ำเปล่านะคะ ถ้วยครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยของแหม่มเย็นๆเลย เดี๋ยวจะยกไปดื่มแล้วค่ะ ร้อนเหลือเกิน ลองทำดูนะคะ